ามรอยพระบาท ตามรอยพระบาท ทูลกระหม่อมอาจารย์เพื่อการศึกษา
สวัสดีครับ ทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ ขอรายงานความคืบหน้าของโรค COVID-19 เป็นเหตุการณ์รอบโลกครับ ประจำวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สถานการณ์ในรอบโลกวันนี้นะครับ สหรัฐอเมริกายังคงระบาดหนัก มีผู้ป่วยเป็นเกือบ หนึ่งแสนห้าหมื่น รายใน หนึ่ง วัน และอาจจะมี superspreader คือมีผู้ป่วยเป็นมากขึ้นนะครับ หลังจากที่มีการชุมนุมฉลองกันในครอบครัวในวันขอบคุณพระเจ้านะครับ สำหรับยุโรปตอนนี้ดีดีขึ้นครับ เตรียมปลดการล็อกดาวน์เพื่อฉลองงานคริสต์มาสและปีใหม่นะครับ และป้องกันไม่ให้มีการระบาดอีกนะครับ ส่วนอินเดียและบราซิลดีขึ้นครับ ญี่ปุ่นเกาหลีใต้ฮ่องกงมีผู้ป่วยเป็นมากขึ้นนะครับ ต้องมีมาตรการคุมเข้มขึ้นนะครับ อาเซียนครับยังคงมีระบาดเพิ่มในอินโดนีเซีย เมียนมาและมาเลเซียครับ ส่วนออสเตรเลียนิวซีแลนด์คุมได้เป็นอย่างดี แต่ละวันมีผู้ป่วยน้อยมากครับ ข่าวเด่นในวันนี้นะครับ สาเหตุที่ตุรกีมีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากอย่างรวดเร็วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ จนเป็นตัวเลขที่น่าตกใจนะครับ เกิดจากการ ให้ข้อมูลที่ไม่ครบถ้วนครับ ทำให้ตัวเลขดูไม่สูงมาก ทำให้ดูดีครับว่าไม่มีการระบาดของ COVID-19 มากนะครับ ต่อไปเชิญฟังข่าวโดยละเอียดครับ วันนี้นะครับทั้งโลกครับจะมีการแพร่ระบาดของ COVID-19 อย่างต่อเนื่องนะครับ ทั้งโลกมีการมีคนที่ติดเชื้อแล้ว หกสิบสามล้าน ห้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ รายครับ ตายไปแล้ว หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ รายนะครับ การแพร่ระบาดในวันนี้ยังรุนแรงอยู่ครับ แล้วก็เป็นอัตราเร่งด้วยนะครับ ส่วนการตายเพิ่มขึ้นครับ ทีนี้มาดูครับการแพร่ระบาดในโลกนะครับ มาดูแผนที่สีแดงครับ เป็นการแสดงการสะสมของผู้ป่วยตั้งแต่เริ่มเป็นจนกระทั่งถึงวันนี้นะครับ จะเห็นว่าทวีปอเมริกาครับ สีแดงเข้มทั้งทวีปนะครับ สีแดงเข้มเป็นมาก สีแดงอ่อนเป็นน้อยนะครับ ยุโรปเข้มทั้งทวีป เอเชียมีสีแดงเข้มบ้าง แอฟริกามีสีแดงเข้มบ้างครับ ส่วนออสเตรเลีย ไม่มี มีสีแดงเฉยๆนะครับ ส่วนการแพร่ระบาดในหนึ่งวันนะครับ มาดูแผนที่สีเหลืองครับ เป็นการแสดงการแพร่ระบาดในหนึ่งวันต่อประชากร หนึ่งแสน คนนะครับ สีแดงเข้ม รุนแรงมาก สีแดงรุนแรงน้อยลง สีส้มน้อยลง สีเหลืองน้อยลงครับ ก็จะเห็นว่าสีแดงเข้มมีที่ประเทศสหรัฐอเมริกาทั้งประเทศ ในยุโรปมีสีแดงเข้มสลับกับสีแดงประมาณเท่าๆกันนะครับ แล้วก็มีสีส้มบ้างนะครับ ในเอเชียส่วนใหญ่เป็นสีเหลือง แอฟริกาเป็นสีเหลือง ใน อเมริกาใต้เป็นสีส้มเป็นส่วนใหญ่นะครับ ในวันนี้ครับ มีผู้ป่วยทั้งโลกเพิ่มขึ้นนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบหก ราย เกือบ ห้าแสน คน ขณะนี้ก็คงจะเกิน ห้าแสน คนไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับจะมีการระบาดอย่างรุนแรงนะครับ มาดูครับ ใน สิบ ประเทศนะครับ ที่มีผู้คนติดอันดับหนึ่งลงมา สิบ อันดับนะครับ อันดับที่หนึ่งครับ สหรัฐอเมริกา มีคนไปแล้ว สิบสาม ล้านรายนะครับ วันนี้มีการแพร่ระบาดถึง หนึ่งแสน สามหมื่นสี่พัน กว่าราย ตัวเลขเมื่อเช้าครับนะครับตอนขณะนี้อาจจะเกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น ไปแล้วก็ได้นะครับ ตัวเลขอันนี้เกิน หนึ่งแสน รายเมื่อไหร่นั่นคือยังรุนแรงอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นสหรัฐอเมริกาครับมีการระบาดแพร่ระบาดแทบทุกรัฐนะครับ เพราะฉะนั้นขณะนี้จึงมีการแพร่ระบาดอย่างรุนแรงนะครับโดยภาพรวมนะครับ รัฐหลายรัฐนะครับที่มีการแพร่ระบาดก็มีการเพิ่มมากขึ้นนะครับ อย่างเท็กซัสเที่ยวนี้วันนี้มากขึ้นนะครับเป็นหมื่นกว่าราย แคลิฟอร์เนียก็หมื่นหมื่นกว่ารายนะครับ อิลลินอยส์ลดลงมาครับเหลือ เจ็ดพัน กว่ารายนะครับ ฟลอริดาขึ้นมาเป็น เจ็ดพัน กว่ารายนะครับต่อหนึ่งวันนะครับ นิวยอร์กก็ขึ้นมาเป็น หกพัน กว่ารายต่อหนึ่งวันนะครับ ก็ติดตามกันต่อไปนะครับสหรัฐอเมริกาวันนี้เป็นมากขึ้นนะครับยังรุนแรงอยู่นะครับสำหรับอินเดียครับมีคนเป็นทั้งสิ้น เก้า ล้านกว่าคน การแพร่ระบาดในวันนี้คือ สามหมื่นเก้าพัน คนในหนึ่งรายนะครับ ตัวเลขในวันนี้ของอินเดียก็คือแสดงว่าอินเดียเริ่มดีขึ้นนะครับ ชะลอตัวลงครับ แต่ชะลอตัวลงเที่ยวนี้ยังคงชะลออย่างช้าๆนะครับ ในระยะ สองสาม วันนี้ยังช้านะครับ ไม่ลงไปอีกนะครับ ส่วนอันดับสามครับบราซิลครับ ก็ดีขึ้นเช่นเดียวกันครับ มีคนเป็นทั้งหมด หก ล้านกว่าคนนะครับ มันมีการมันนี้มีการแพร่ระบาด สองหมื่นสี่พัน คนในหนึ่งวันครับ ตัวเลขก็ดีครับกำลังอยู่ในขาลงนะครับ รัสเซีย รัสเซียขณะนี้แซงฝรั่งเศสขึ้นมานะครับ เดิมรัสเซียเป็นเจ้า แล้วก็ถูกฝรั่งเศสแซงในระยะเวลาชั่วแป๊บเดียวนะครับ รัสเซียก็ แซงกลับคืนมานะครับ วันนี้รัสเซียเป็นอันดับหนึ่งในยุโรปครับ มีการแพร่ระบาดถึง สองหมื่นหกพัน คนในหนึ่งวันครับ ยังสูงขึ้นต่อเนื่องทุกวันนะครับ สำหรับอันดับที่ห้าครับฝรั่งเศสนะครับ ฝรั่งเศสขณะนี้ลงมาแล้วนะครับ มีการแพร่ระบาดลดลงด้วยนะครับ เป็นอย่างดีเลยครับ เหลือแพร่ระบาดเพียง เก้าพัน คนในหนึ่งวันนะครับ จากตัวเลข เจ็ดหมื่น นะครับ ลงมาเหลือ เก้าพัน คนนี่ดีมากเลยนะครับ อันดับต่อไปครับที่หกครับสเปน สเปนคล้ายฝรั่งเศสครับ เที่ยวนี้มีการระบาดแพร่ระบาดลดลงครับ ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น คนต่อหนึ่งวันนะครับ อันดับที่เจ็ดครับอังกฤษ อังกฤษก็เป็นตัวเลขที่ดีครับ วันนี้เริ่มชะลอตัวลงในกราฟครับ จะเห็นว่าลงมาแล้วนะครับ เห็นยอดแล้วและกำลังลงอยู่ในขาลงครับ วันนี้มีการแพร่ระบาดเพียง หนึ่งหมื่นสองพัน คนในหนึ่งวันครับ อันดับที่แปดครับอิตาลี คล้ายๆอังกฤษครับ เที่ยวนี้ลงมาแล้วนะครับ เหลือ สองหมื่น กว่าคนในหนึ่งวันเล็กน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้อิตาลีลงมาดีขึ้นครับ ส่วนอันดับที่เก้าครับอาร์เจนตินาเป็นอเมริกาใต้ครับ อเมริกาใต้ pattern ของเขาก็คือจะแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วและลงอย่างช้าๆ วันนี้อาร์เจนตินาลงแล้วนะครับ เหลือ ห้าพัน คนในหนึ่งวันครับ อันดับที่สิบครับโคลัมเบีย โคลัมเบียก็เช่นเดียวกันครับ อยู่ในขาลงแล้ว เหลือเพียง แปดพัน คนในหนึ่งวันครับ ทีนี้มาดูครับ เฉพาะเจาะในยุโรปนะครับ ในยุโรปขณะนี้เนี่ยจะเห็นว่าอันดับที่หนึ่งคือรัสเซียนะครับ รัสเซียวันนี้ยังไม่ลงครับ ขาขึ้นตลอดนะครับ ส่วนฝรั่งเศสครับลงมาแล้วนะครับ อันดับสองฝรั่งเศสลงมาแล้วนะครับ อันดับสามสเปนลงมาแล้ว สี่อังกฤษลงมาแล้วนะครับ ห้าอิตาลีก็ลงมาแล้ว หกเยอรมัน เยอรมันมีการแพร่ระบาด หนึ่งหมื่นสามพัน คนในหนึ่งวันครับลงเหมือนกันแต่ลงอย่างช้าๆนะครับกำลังชะลอตัวลงนะครับอันดับที่เจ็ดครับโปแลนด์โปแลนด์สภาพในยุโรปของโปแลนด์ในวันนี้นะครับคล้ายๆอังกฤษครับคือกำลังชะลอตัวลงค่อยๆลงนะครับมีการแพร่ระบาด หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คนในหนึ่งวันครับอันดับที่แปดครับยูเครนยูเครนคล้ายรัสเซียมากเลยครับคือมีการแพร่ระบาดอย่างสูงต่อเนื่องวันนี้มีการแพร่ระบาด หนึ่งหมื่นสองพัน คนต่อหนึ่งวันครับวันนี้จึงยังไม่ลงยังขาขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นยุโรปทั้งหมดนี้วันนี้เนี่ยยุโรปตะวันตกส่วนใหญ่ลงมาเป็นอย่างดีครับนะครับยุโรปตะวันออกบางประเทศครับยังคงเป็นสูงขึ้นนะครับนี่มาดูครับนี่มาดูต่อนะครับ ในโลกนี้นะครับประเทศที่มีการระบาดมากที่สุดในหนึ่งวันเรียงตามลำดับลงมาสิบอันดับนะครับอันดับที่หนึ่งสหรัฐอเมริกาครับแน่นอนครับแพร่ระบาดถึง หนึ่งแสน กว่าคนในหนึ่งวันนะครับสองอินเดียครับ สามหมื่น กว่าคนในหนึ่งวันครับสามตุรกี สองหมื่นเก้าพัน คนในหนึ่งวันครับตุรกีตัวเลขมันอันดับสามของโลกเลยนะครับแสดงว่าพุ่งขึ้นมาอย่างเร็วมากนะครับอันดับที่สี่รัสเซียครับ สองหมื่นหกพัน คนในหนึ่งวันครับอันดับที่ห้าบราซิลครับ สองหมื่นสี่พัน คนในหนึ่งวันครับหกอิตาลีครับ สองหมื่น นะครับเจ็ดเยอรมัน หนึ่งหมื่น นะครับแปดยูเครน หนึ่งหมื่น เก้าอิหร่าน หนึ่งหมื่น กว่าคนนะครับสิบอังกฤษ หนึ่งหมื่น กว่าคนในหนึ่งวันครับก็ตัวเลขนี้เนี่ย ให้ดูภาพรวมทั้งหมดแล้วยกเว้นตุรกีกับอิหร่านนะครับตอนนี้มาดูครับตุรกีกับอิหร่านในเที่ยวนี้นะครับทั้งสองชาตินี้ก็เห็นว่าตุรกีนี่เป็นอย่างรวดเร็วครับในระยะวันสองวันนี้ขึ้นมากนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเหตุผลเพราะอะไรเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับสำหรับอิหร่านครับอิหร่านก็ขึ้นมาอีกแล้วนะครับยังสูงขึ้นแต่ทำท่าว่าจะชะลอตัวลงครับคอยติดตามอิหร่านกันต่อไปครับนะครับทีนี้มาดูครับในเอเชียนะครับอิสราเอลครับเคยมีการระบาดอย่างรุนแรงนะครับจนต้องล็อกดาวน์ทั้งประเทศวันนี้ลงมาแล้วเหลือแปดร้อยกว่าคนในหนึ่งวันครับส่วนจีนครับดีมากครับเหลือเพียงสิบเอ็ดคนในหนึ่งวันเท่านั้นนะครับส่วนญี่ปุ่นเกาหลีใต้แล้วก็ฮ่องกงครับ มาดูครับญี่ปุ่นวันนี้ยังคงมีการแพร่ระบาดอย่างสูงอยู่นะครับตัวเลขขึ้นถึง สองพันห้าร้อย กว่าคนในหนึ่งวันครับก็นับว่าจะทำลายสถิติกว่าเดิมอีกแล้วนะครับญี่ปุ่นต้องมีมาตรการคุมเข้มมากกว่าเดิมนะครับส่วนเกาหลีใต้ครับวันนี้มีการระบาดเพิ่มขึ้นนะครับ ตัวเลขของเกาหลีใต้ในวันนี้ก็คือสี่ร้อยกว่าคนในหนึ่งวันครับตัวเลขก็นับว่าสูงครับ เพราะนั้นญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้คล้ายๆกันเพียงแต่ตัวเลขต่างกันแต่ต่างกันทั้งสองเนี่ยก็มีความรุนแรงพอๆกันนะครับนี่มาดูต่อครับฮ่องกงนะครับฮ่องกงเที่ยวนี้มีการระบาดหนึ่งร้อยกว่าคนในหนึ่งวันครับก็นับว่าสูงขึ้นอีกนะครับเพราะฮ่องกงเป็นการระบาดในรอบระลอกที่สี่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นฮ่องกงจึงมีการคุมเข้มครับนะครับส่วนอาเซียนครับอาเซียนก็มีอินโดนีเซียฟิลิปปินส์เมียนมาและมาเลเซียที่มีการแพร่ระบาดด้วยจำนวนคนที่แพร่ระบาดมากหน่อยในหนึ่งวันนะครับมาดูครับอินโดนีเซียเที่ยวนี้เนี่ยมีการแพร่ระบาดเพิ่มขึ้นนะครับเดิมชะลอตัวลงแล้วแต่เที่ยวนี้กลับเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับเพราะฉะนั้นอินเดียวันนี้อยู่ในขาขึ้นอีกแล้วนะครับมีการแพร่ระบาด หกพัน กว่าคนในหนึ่งวันครับนะครับส่วนฟิลิปปินส์ครับขาลงแล้วแพร่ระบาดเหลือเพียง หนึ่งพัน สองพัน คนในหนึ่งวันเท่านั้นนะครับส่วนเมียนมาครับเมียนมาขณะนี้อยู่ในระยะชะลอตัวลงนะครับแต่ชะลอตัวอย่างช้าๆนะครับมีการขึ้นบ้างลงบ้างในระยะนี้แต่ว่าอยู่ในระยะลงครับนะครับแผ่วลงมีการแพร่ระบาด หนึ่งพันห้าร้อย กว่าคนในหนึ่งวันครับส่วนมาเลเซียครับมาเลเซีย มีการแพร่ระบาดต่อเนื่องครับสูงขึ้นนะครับวันนี้ หนึ่งพันสามร้อย กว่าคนในหนึ่งวันครับแต่สูงขึ้นอย่างช้าๆนะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้ในอาเซียนของเรานะครับอินโดนีเซียเป็นมากขึ้นครับ ห้าพัน คนหนึ่งวันนะครับเมียนมากำลังจะกำลังชะลอตัวลงนะครับส่วนมาเลเซียก็ยังสูงขึ้นอย่างเล็กน้อยนะครับส่วนสิงคโปร์ไทยเวียดนามครับคุมได้เป็นอย่างดีนะครับส่วนออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ครับคุมได้เป็นอย่างดีเช่นเดียวกันครับในออสเตรเลียวันนี้มีการแพร่ระบาดเพียงแปดคนต่อหนึ่งวันเท่านั้นนะครับนิวซีแลนด์ครับไม่มีการแพร่ระบาดนะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้ครับทั้งโลกยังแพร่ระบาดอย่างรุนแรงที่สหรัฐอเมริกานะครับยุโรปเริ่มดีขึ้นครับเริ่มคลายการล็อกดาวน์แล้วนะครับที่มาดูครับว่าข่าวที่น่าสนใจในวันนี้นะครับสาเหตุที่ตุรกีครับมีผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้นเป็นอย่างมากในระยะเวลา สองถึงสาม วันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับจนเป็นตัวเลขที่น่าตกใจมากนะครับเกิดจากการที่การรายงานข้อมูลที่ไม่ครบก่อนหน้านี้นะครับทำให้ตัวเลขไม่สูงมากทำให้ดูว่าคุม COVID-19 ได้เป็นอย่างดีครับนะครับที่มาดูครับว่า เดิมเนี่ยเขารายงานเฉพาะเคสผู้ป่วยนะครับเดิมรัฐบาลตุรกีเนี่ยรายงานเคสเฉพาะผู้ป่วยที่มีอาการรักษาในโรงพยาบาลนะครับซึ่ง ทำให้เห็นตัวเลขมีไม่มากนักนะครับแต่จริงๆแล้วในทั้งประเทศมีการระบาดอย่างหนักนะครับยุโรปเนี่ยระบาดเกือบทั้งทวีปนะครับตุรกีทำให้รู้สึกว่าดีขึ้นกว่าประเทศอื่นๆดีกว่าในประเทศยุโรปอื่นๆนะครับแต่ว่าทางฝ่ายแพทย์และนักการเมืองฝ่ายค้านครับมีความวิตกกังวลและสงสัยครับซึ่งสมาคมแพทย์ตุรกีนะครับได้เตือนมาหลายเดือนแล้วนะครับคือเขาเตือนว่าข้อมูลน่าจะต่ำกว่าเป็นจริงเพราะอะไรครับเพราะว่าโรงพยาบาลนี้จะรับมือไม่ไหวอยู่แล้วนะครับแพทย์พยาบาลบุคลากรทางการแพทย์นะครับกำลังจะหมดใจที่รักษาอยู่แล้วนั่นเรียกว่าเบิร์นเอาท์นะครับแล้วก็รัฐบาลครับสั่งห้ามบุคลากรทางแพทย์ลาพักและลาออกนะครับตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วนะครับ ไอ ซี ยู ก็จนจะเต็มแล้วนะครับแพทย์หญิงฟินฟินแคนนะครับซึ่งเป็นนายกสมาคมแพทย์ตุรกีครับกล่าวว่ามันกำลังเป็นพายุที่โถมเข้ามาในโรงพยาบาลในขณะนี้ครับเพราะฉะนั้นขณะนี้เนี่ยตัวเลขกับความเป็นจริงมันไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นตุรกีจึงต้องมีการรายงานใหม่ครับเอาจำนวนผู้ป่วยที่ positive คือมีเชื้อทั้งหมดทั้งที่มีอาการและไม่มีอาการครับจึงพบว่าตัวเลขจริงๆนั้นสูงกว่าเดิมมากครับถึงมากกว่าถึงสี่เท่าเลยนะครับนะครับฝ่ายรัฐบาลเออร์โดกันครับต้องการจะยับยั้งการระบาดนะครับโดยที่ไม่ต้องการให้มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจนะครับจึงมีมาตรการไม่เพียงพอครับที่จะยับยั้งการระบาดนะครับฝ่ายค้านก็กล่าวว่ารัฐบาลพยายามทำเนี่ยทำเพียงครึ่งเดียวเท่านั้นนะครับมันก็เหมือนว่าอบขนมปังเพียงครึ่งเดียวมันก็ยังไม่สุกอยู่ดีนะครับยังไม่เป็นขนมปังนะครับ เช่นทำอะไรครับเคอร์ฟิวตอนเย็นวันหยุดสัปดาห์วันหยุดสุดสัปดาห์เท่านั้นนะครับจำกัดเวลาเปิดบริการห้างสรรพสินค้าและปิดร้านอาหารให้ซื้อออกไปข้างนอกได้เท่านั้นนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยควรจะทำอย่างเต็มที่เช่นล็อกดาวน์ใช้เวลา สองถึงสี่ สัปดาห์นะครับจึงจะหยุดการระบาดได้และโรงพยาบาลก็จะรองรับผู้ป่วยได้ครับนะครับแต่ขณะเดียวกันครับรัฐบาลก็หาทางออกอีกนะครับหลังจากที่พยายามจะล็อกดาวน์น้อยๆนะครับฝ่ายค้านแต่ฝ่ายแพทย์ก็ไม่เห็นด้วยนะครับรัฐบาลก็จะหาทางออกอีกว่า ต้องการจะสั่งวัคซีน ห้าสิบ ล้านโดสจากจีนครับเพื่อที่จะมาฉีดให้บุคลากรทางการแพทย์ แล้วก็ผู้ป่วยเรื้อรังในเดือนหน้านี้นะครับ พร้อมกับสั่งซื้อจากบริษัทไฟเซอร์ครับ ซึ่งจะให้ทันกันในฉีดเดือนเมษายนปีหน้านะครับ รวมทั้งประธานาธิบดีเออร์โดกันครับ ได้ตกลงกับประธานาธิบดีปูตินของรัสเซียนะครับ เพื่อเพิ่มเติมวัคซีนจากรัสเซียเข้ามาอีกนะครับ เพราะฉะนั้นขณะนี้เห็นไหมครับว่าตัวเลขที่ตุรกีเพิ่มมากขึ้นอย่างรวดเร็วนี้คือการเอาตัวเลขที่แท้จริงมาแสดงให้เห็นทั้งผู้ป่วยที่มีอาการและไม่มีอาการออกมาให้ดูนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้จึงเห็นว่าตัวเลขของ ของตุรกีนั้นอยู่ในอันดับที่สี่ในแต่ละวันของโลกนะครับ ก็ติดตามมาต่อไปครับ จากทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ครับ พวกเราเป็นลูกศิษย์ทูลกระหม่อมอาจารย์ครับ พร้อมใจกันทำงานตามรอยพระบาท เพื่อส่วนรวมครับ ดูติดตามผลงานของพวกเราได้นะครับ ทั้งจาก Facebook YouTube และ Blockdit ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ